เราจังเปลี่ยนขวด
โอ้สวัสดีค่ะลุงลุงชื่อว่าจั่งใดเนี่ย
สวัสดี สวัสดีครับ
ซื้อกองซื้อกองสวัสดี สวัสดีครับ
มีมึงมึงเพิ่นดีใจคักเบิ่งนี่อิหยังโสโพดเก่ามันไปขุดมาให้เบิ่งว่ามันสิคือของเนี่ยมันบริษัทนี่บ่ว่าซั่น
เออ เออก็ยังว่าเคยใส่มาก่อนนี่โอ้มันดีแท้เด้ดีแท้
เออ
โอ้ยนี่
ดีตัว
ดีแท้ดีจริงๆ
ก็ยัง
แล้ว
ยอมรับเลย
ว่าได้เข้ามึงสองร้อยกว่าลูกปีนั้น
อืม
แล้วตอนนี้ลุงเฮ็ดหยังนี่สิเอาไปฉีดหยังท่าใด
ขีดผักขีดเข่าไปทันแล้วเนาะพวกพืชผักทุกชนิดทันแล้วขีดเข่า
โอ้
อืม
ขีดพริกขีดเม็ดผักทุกชนิด
ป๊
เออ
เออเคยใส่มา
าด โอ
คิดว่าดี้แท้นะดีแท้ดีแท้อืม
ดีใจว่าซั่นว่าติว่ายังยัง
คิดเขา
ดีใจ
มีอยู่
อะแต่ก่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มันยังมีอยู่ เดี๋ยวก่อน เออเห็นหน้า
เฮ็ดนาสี่สิบไร่
เดี๋ยวก่อน
มาคิดเบิ่งแล้ว
นั่นบอกว่าเดี๋ยว
ตอนเก็บเกี่ยวแล้วมันตกไร่ละแปดสิบถัง
แปดสิบถังเลยนะได้เลยแปดสิบถัง
โอ
ตก้ไร่ละแปดสิบถังนะหว่านหว่านปุ๋ยแค่หนเดียว
บ่ บ่เถียง
เออ
สูตรสิบหกแปดแปดเด็กขีดตัวนี้ควบ
หน้าสี่ นี่แม่งหน้าสี่สิบไร่ใส่ปุ๋ย
ควบคู่ สองหน
คือคือเซา สวัสดีจ้ะป้า
หวัดดีจ้า
ป้าซื้อวางใดเนี่ย
ชื่อว่าสัน
แต่ก่อนให้อิหยังนั้นนี่ เคยใส่บ่
เออ เคยใส่อยู่โสมแดงนี่เออ
ใส่มาจักปีแล้วนี่
ใส่มันก็ใส่มาหลายปีแล้วแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่จักเทื่อบ่มีหม้องสิซื้อนี่ล่ะแต่ก่อนซื้อก็ตะเทิงสังตะเทิง
โอ้ เออโอ้ยเนาะ
เออสูตรหนึ่ง
แต่ก่อนนี่ใส่ฉีดกับหยัง
ที่ก็เข้า
ดีบ่เขาดีบ่
ดีดีโพดโอ้ยข้าวกองอีเล่ไร่หนึ่งได้แปดสิบถัง
โอ้แต่เออคนชิงลูก
ก็ยังว่า เออ
เนี่ยค่ะ มาเจอกับป้าสันมื้อนี้คุณบุญช่วยท่านบุญช่วยเพิ่นมาเจอเพิ่นว่าโอ้ยมันยังเหลืออยู่ติว่าซั่นท้องยังได้ฟ้าวมาหา
เออ เออ
โอ้
ก็ยังว่ามันยังมีเหลืออยู่บ่ว่า
มีแต่มันติดโควิดซื่อๆนั่นแหละแต่บ่แม่นแต่มีแต่แค่นี้นะ
เออ โอ้ไปฉีดให้ตะกองฉีด
นี่
เออข้าวกองอีเหล่เลยเม็ด
มี โอ
อุ้ย้เข็นเท่าใดก็บ่เบิดโยนมึงว่า
ป้าเอาไปใส่อีกทีนี้สิเอาไปใส่กับหยังตอนนี้ป้าเฮ็ดหยังอยู่
ข้าวนำเฮ็ดใส่ผักนำ
อันนี้ก็ว่าไร
บวบงูพวกบาลาพวกนี่ล่ะมะเขือสารพัดนี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ปลูกผักส่งตลาดบ่
อืม มันใส่ได้ อืม
สุดยอดดีใจจังเลย
ข้าว
คนรับก็ดีใจ คนมาหุงคนเอามาให้ก็ดีใจ
เออก็ยังว่า
เออสุดยอด
รุ่นแรกเลยแหละ
ตะเทิงจะเบียมาทำตะเทิง
อืม
ใช่ๆรุ่นแรกอีหลี
อืมรุ่นแรกเลยแล้วนี่รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นเดิมเลย
อืม กับของมันดีเนาะว่า
โอ้จักกี่ปีละรุ่นแรกเนาะทำไมไม่เหมือนลูกอืมแต่ก่อนมันก็มี
ฝาฝาปูเอาไปถิ่มใส่ใส่บุญน่ะเอาฝาน้ำมันเครื่องปิด
เออแต่ก่อนมันก็มีที่ฝามันหายกับตัวนี้มาปิดแทน
ขวดมันก็อันเดียวกันอยู่เนาะ
<laughs> ยี่ห้อเดียวกัน
ก็ยังว่า
เออ
เอ้ยสะออนผู้เฒ่าสองคนทานไฟเก่าดีใจว่ามียโสมหลงเหลือว่าซั้น
ยี่ห้อเดียวกัน อืม
เออมีโสมแต่
เบิ่งติสะออนคักสะออน
ออกจากโสมแล้วไปทิ้นเขาว่าเขา
อืม
ที่นี่ก็สิยึดอันนี้แม่นบ่บัดทีนี้
ก็เศร้าผลิตได้น่ะเมื่อวานเออ
มีตัวนี้แล้วบานเนี่ยมันมีตัวนี้ต่อเลยมันว่ามันเข้าเสาผลิตแล้ว
มึงว่า